สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนุสราแซ่โง้ว วันนี้จะมานำเสนอหัวเทียนรุ่น NGK หัวเทียนตัวนี้มีเบอร์อยู่ 5 ตัว คือ ตัวที่ 1 V คือแสดงความโตของเกลียว หัวเทียน ตัวนี้โต 15 มิลลิเมตร ตัวที่ 2 P คือ ลักษณะความยาวแทนแกนกลาง เกลียวหัวเทียน ตัวที่ 3 6 คือแสดงเบอร์ความร้อนของหัวเทียน 6 คือปานกลาง ตัวที่ 4 E คือแสดงความยาวเกลียวหัวเทียน E E คือ 19 มิลลิเมตร ตัวที่ 5 คือแสดงความหนามีเศษของหัวเทียน 5 คือแกนในเป็นเกลียวทอง ขอบคุณค่ะ